สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบฟ้ากับพี่บิวที่ คิงคองบิ๊กคาร์ สมุทรสาครนะคะ วันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่นะคะ เป็น Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า วี เลยค่ะ
นะครับผมอ้าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับที่ เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้มา late นิดนึงนะพอดีเรามีเวิร์กช็อปนะครับ late นิดหน่อยนะให้อภัยกันนะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับรถเข้าใหม่นะคันนี้สวยๆเลยนะฮะสำหรับใครที่เป็นสาวกค่าย Honda นะครับคันนี้ Honda City นะครับรุ่น หนึ่งจุดห้า วี นะฮะ หนึ่งจุดห้า วี นะครับเป็นรถ Honda City โฉม Generation ที่ สาม นะครับ เกิดในปี สองพันแปด นะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยน นิดหน่อยนะฮะช่วงปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะของโฉมนี้นะครับ นะคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะฮะ หนึ่งจุดห้า วี ก็คือรุ่นกลางนั่นเองนะครับ รถ Honda City รุ่นกลางมีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนจะไปดูฝากช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะฮะขอเพียง คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เท่านั้นนะครับ นะขอไม่เยอะนะฮะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พอนะครับสำหรับวันนี้นะพาดู Honda City นะครับ นะฮะ นะฮะ สักครู่นะครับนะกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับ ด้วยวันนี้นะ Honda เราก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆเนาะที่ร้านเรานะครับส่วนใหญ่จะเป็น Toyota นะฮะค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่ก็มีแบรนด์อื่นๆด้วยนะครับใครที่สนใจนะสอบถามกันได้นะครับ อ่ะโอเคเราไปดูตัวรถกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ ดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับสำหรับด้านหน้านะ City โฉมนี้เนี่ยก็ยังดูทันสมัยอยู่นะครับ สำหรับกระจังหน้านะให้มาเป็นโครเมียมนะครับซ้อนกันสามชั้นแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับ โคมหน้ายังสวยอยู่เลยนะครับ เป็นโคมสีออกเทาๆนะครับเข้มๆนะหรือว่าโคมสโมกนั่นเองนะครับที่เรียกกันนะครับ นะมาพร้อมกับกันชนหน้านะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้นะในส่วนด้านล่างนะครับกันชนนะสภาพสวยๆอยู่เลยนะฮะสำหรับรถปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับในส่วนของด้านข้างนะครับ นี่นะกระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่นะไฟเลี้ยวข้างแก้มนะฮะล้อเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับ ยางฟาสโตนนะครับขนาดหนึ่งแปดห้า หกสิบขอบสิบห้านะครับ อันนี้เป็นยางปีอะไรนะฮะยางปีสองพันสิบเจ็ดนะครับนะเดี๋ยวทางร้านเราดูให้ใหม่อีกทีนึงนะครับมีอะไรที่ควรปรับเปลี่ยนแก้ไขนะครับเดี๋ยวเราจัดการให้นะฮะ นะครับอ่ามี กันสาดมาให้นะฮะกันสาดน้ำฝนนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ มีติดกันรอยโครเมียมนะครับ มีสเกิร์ตด้านข้างนะครับ นะสวยๆนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ มี สเกิร์ตด้านท้ายนะครับนะรูปทรงสวยงามสปอร์ตนะครับ มีสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ มีไฟ เบรกในตัวนะครับนี่นะฮะ ไฟท้ายนะครับ นี่ดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ ก็สวยๆนะครับ ดูทันสมัยนะ ไปไหนนะ สำหรับ ที่โฉมนี้ ด้านท้ายนี่มีคิ้ว มีโครเมียมนะครับ มี car park sensor ให้ สอง จุดนะครับ เมื่อกี้ลองขับดูนะ ก็เซ็นเซอร์ไกลมากเลยนะฮะ เหลืออีกเป็น วาเลยนะฮะ เป็นเมตรเลยนะฮะ เซ็นเซอร์เตือนแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะว่า Honda City โฉมนี้เป็นยังไงนะครับ บางท่านอาจจะแบบเอ้ยไม่เคยดูเป็นยังไงนะ อ่ะเราไปดูเลยนะครับ สำหรับด้านในนะครับ ตัวรถเนี่ยแผงประตูนะครับ จะเป็นสี เอ่อครีมเข้มๆนะครับ สีครีมเข้มๆนะ เกือบจะไปน้ำตาลนะครับ แต่ไปไม่ถึงนะฮะ อ่า แล้วก็คันนี้มี เย็บหนังมาด้วยนะครับนะ ตัดได้สีแดงนะครับ ปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ในส่วนของบานประตูนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะ ไฟฟ้าทั้งหมด มือจับเป็นโครเมียมนะครับ ตัวเบาะนะก็เป็นเบาะนี่เลยนะฮะ
เบาะหนัง
เบาะหนังนะครับนะ เย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับ พวงมาลัยนะฮะ มีปุ่มกดด้วยนี่นะครับนะเป็น multifunction นะครับ นี่นะแอร์แบ็กนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับสำหรับรถคันนี้นะ สิ่งอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมชอบนะครับก็คือหน้าจอนั่นเองนะฮะสำหรับรถ ปีเก่าแบบนี้นะฮะก็ไม่ได้เก่ามากมายนะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะ นะครับ ก็คือชอบในส่วนของหน้าปัด อันนี้ผมสตาร์ทให้ดูนะ นี่ไปฮะ คือ ไฟสวยนะครับ ไม่ใช่อะไรนะฮะ แล้วก็การดีไซน์นะครับนะ เป็นสีน้ำเงินม่วงๆนะครับ ตัดกับกรอบสี เทานะฮะ ไปทาง เขาเรียกอะไรสีบรอนซ์นะครับนะ สวยๆเลยนะฮะสำหรับหน้าปัดเรือนไมล์นะ แล้วก็รถคันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นนะครับ ถือว่าโอเคนะสำหรับรถปีประมาณนี้นะครับ ใช้งานปีละประมาณ สองสามหมื่นโลนะฮะราวๆนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้เยอะมากนะครับ ถัดไปนะในส่วนของคอนโซลนะฮะ ก็ดูลักษณะนะครับ เรียบๆเป็นแบนๆนะครับแบบนี้นะเรียบๆเป็นแบนๆก็ จะวางของอะไรก็ได้นะครับนะ ติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะครับ เอาตัวอะไรตัวหนีบแปะนะฮะกาวสองหน้าสบายๆเลยนะครับ อ่าในส่วนของวิทยุนะครับ คอนโซลกลางนะครับนี่นี่นี่นะฮะ ตัววิทยุนะครับก็ ดีไซน์สวยนะครับนะตัดสองสีนะครับ สีดำกับสีออก บอล อมน้ำตาลน้ำตาลนะครับ สวยนะ แล้วก็ในส่วนของชุดเครื่องปรับอากาศนะครับ พัดลมแอร์ก็ปรับแมนนวลนะครับ นะ มีช่องวางของนะครับ เก็บ นะแก้วนงแก้วน้ำนะครับ มีพอร์ตเสียบต่ออยู่ตรงนี้นะครับนะ แล้วก็เกียร์ที่ให้มาก็เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ มีกด shift ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เกียร์นะครับ อ่า Honda City นะครับ ตรงนี้ก็มีช่องวางของอีกหน่อยนะ คือ วางแก้วน้ำไม่น่าจะได้นะครับ เล็กมากๆเลยนะ นะครับ แก้วกาแฟเล็กๆ พอได้อยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้ ที่พักแขนไม่ได้มีมาให้นะครับสำหรับ Honda City นะครับ มาลองดูเก๊ะหน่อยมีเอกสารไหม เอกสารไม่มีนะฮะ แล้วก็ด้านบน นะครับ ด้านบนที่บังแดดนะครับ ก็มีกระจกมาให้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ นะ ไฟเพดานด้านหน้าไม่มีแต่จะมีตรงกลางของห้องโดยสารนะครับสำหรับ City โฉมนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับ แล้วก็ ฝากระโปรงท้าย ห้องเครื่องนะครับ ตามลำดับนะครับ แล้วเดี๋ยวท้ายไลฟ์นะครับ เรามาแจ้งในเรทราคากันนะครับ ว่ารถคันนี้ ราคาเท่าไหร่นะครับ อ่ะนี่เรามาดูภายในกันนะฮะในส่วนของภายในด้านหลังนะครับเบาะ ก็เป็นเบาะหนังเช่นกันนะครับเย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับสวยๆนะนั่งสบายๆนะครับ เป็นไงฟ้าลักษณะการนั่งความรู้สึก
สบายค่ะพื้นที่เยอะ
นะพื้นที่เยอะนะครับสำหรับ
ใช่ใช่
Honda City นะครับ
เยอะมาก
ครับ
ไม่ถึง
พื้นที่โอเคเลยนะฮะสำหรับ การนั่งนะฮะ
ใช่
ด้านหลังนะครับโอเคนะรวมๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายกันบ้างดีกว่านะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ก็นี่เลยนะฮะห้องเก็บสัมภาระนะครับนะ ถือว่ากว้างนะครับกว้างเลยแหละนะมีไฟตรงนี้ด้วยนะครับส่องสว่างยามค่ำคืนนะเผื่อ หาของไม่เจอนะฮะ อ่านะครับ ด้านล่างนะนี่นะฮะ ยางอะไหล่อุปกรณ์ถอดล้อนะครับ โอเคเลยนะฮะสำหรับด้านหลังนะครับ นี่นะฮะ ฝาท้ายนะครับ สวยๆนะครับนะ อ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวไปดู ฝากระโปรงห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะครับ Honda City นะก็ถือว่าเป็นรถ City Car นะครับรถใช้งานในเมืองนะครับอัตราขับขี่อัตราเร่งดีนะครับ คันนี้นะฮะเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ เป็นรถสี่สูบนะ เบนซินนะครับ การอัตราการเร่งดีนะครับขับขี่ดีนะเป็นเครื่อง วี เทค แล้วนะครับสำหรับ Honda City ตัวนี้นะครับ ภายในนะครับน็อตเดิมๆโรงงานนะครับ นี่นะดูนะฮะน็อตเดิมๆโรงงานนะครับ แผงหม้อน้ำนะครับ นะครับ ฝากระโปรงไม่เคยมีการถอดแกะขยับนะครับ มอกอยู่ครบสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับฝาหน้าเดิมๆนะจากโรงงานนะครับ ไม่มีริ้วรอยเคยกระแทกเกิดอุบัติเหตุใดๆนะครับสวยมากนะครับ อ่ะนี่นะฮะ โอเคนะครับกับคันนี้นะ กับรถ Honda City นะครับปีสองพันสิบสี่นะรุ่น หนึ่งจุดห้า วี นะฮะหรือว่ารุ่นกลางนั่นเองครับอดีต น่าจะอยู่แถวแถว เจ็ดแสนบาทน่าจะได้นะครับผมได้ทำการบ้านมานะโทษทีนะฮะแต่คิดว่าแถวๆนั้นนะครับ หกแสนปลายๆเจ็ดแสนแถวๆนี้นะฮะ ก็คันนี้นะครับเราขายเพียง
สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
นะฮะ Honda City คันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สีเทาเข้มๆนะ ยังไงฟ้าคิดมุมมองความรู้สึกว่าเออคันนี้สวยไหมอะไรยังไงน่าใช้ไหม
สวยค่ะ รถคันนี้สวยค่ะ ใช้วิ่งงานไปครอบครัวก็ได้นะคะ ลดราคาประมาณเท่านี้นะคะ ลูกค้า สบายเลย ผ่อนก็ถูกด้วย
ครับ แรงนะครับประมาณบาท
ใช่ ค่ะ
เดือนหน้าเนี่ยออก ไป นะครับ ว่ารายได้ไม่พอเนี่ยประมาณ ลูกค้ารายได้หนึ่งหมื่นหมื่นสองหมื่น ก็รวมมาใครสัก สามารถ นะครับใครนะมองหารถค่าย Honda นะครับรถเก๋ง นี้ก็ เป็น น่าแนะนำอีกคันหนึ่งนะครับ
ใช่
อ่ะโอเคนะสำหรับวันนี้ก็มากันเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่สนใจอยากเจอคันจริงนะครับก็แวะมาหาเรานะครับที่
คิงคองบิ๊กคาร์สมุทรสาครค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
ติดกับแมคโครค่ะ แมคโครสมุทรสาครเลย อ่า
ถนนเอกชัยแบบนี้นะครับมุ่งหน้าเข้าตัวเมือง มหาชัยนะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะครับ
ใช่ค่ะ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นเลยค่ะลูกค้า
เจอกับพวกเราแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมและฟ้าขอตัวลาไปก่อนครับไว้พบกันใหม่พรุ่งนี้นะมีรถ เข้าใหม่มาให้ดูอีกนะฮะบอกเลยว่ามีมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้นะครับ
เข้าใหม่
อ่ะโอเควันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ